ไม่ใช่
เอา
สวัสดีพี่น้อง
คนละ
ไม่ใช่
ครับ
เรื่อง
มีเรื่อง
เอาคนละเรื่องเราไปงานเขาอีกแล้ว
สวัสดีพี่น้องครับผม
คอยหูได้เนาะ
ได้ลูกชาย
ฮะ
ฮะ
เอา
อันที่อันที่ว่าเที่ยวไปเมื่อนั้นบ่
เอา กะ
เออ
เอา
แมน
เอาข่อยคือโตข่าวแท้
เอาแสดงว่าแสดงว่าเข็มไม่รู้ด้วยนี่
ก็ได้ลูกชายไหม ใช่ใช่
เอา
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 สรุปว่าได้ลูกชาย
อืมอีหลีตินี่
เอาผู้เจ้าขึ้นหน้าตาแบบเฉยๆแบบ ไม่ดีใจเพราะ
เอาก็ดีใจตัวครับ
เพราะแบบคือ
มันตะลึงแหมตะลึงพื้อ
บอ
อีหลีว่า
เพิดแหม
เดี๋ยว
เราเจอมาหลายช็อตแล้วแม่มันก็เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว สิว่าแต่จอยกูก็ยังตะลึง
อันที่ว่าเรื่องเสื้อไผ่มือนั้นบ่
ใช่ พี่พี่พี่จะว่ารถบ่
แมนผม
รถหยัง
รถหกล้อที่มาจอดวันนั้นผมอุตส่าห์
เออ
อที่ถามว่าผู้ใดนั่นน่ะเราก็เรียนไปรับแมันบ่
ใช่ที่ผม
อยากก็เรียนไปซ้อมรับอันบนเวทีเดินบ่เราถากันบักโดนน่ะนะว่าล้อบอดลงมาพร้อม
เออ เออ
แมน
เรื่องจริงเรื่องแท้ครับพี่น้องคะ
มาล้อเสื้อผมเสื้อไผ่พร้อมกันน่ะที่เขาบอกกันยังมื้อแรกอะเนาะ
แมน
สรุปว่า
แมน
สรุปว่าได้ลูกชาย
โอ้อีหลีป่ะนี่
เอา ลงหน้าที่เดียวนี่แหละที่บ่ทัน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หมู่
เดี๋ยว กูคือประทัดเสืออยู่
นั่นแหละ
เดี๋ยว
ไปเจอมาหลายช็อตแล้วแหม่
เดี๋ยว จอเอาดีๆ เอาดีๆ
ก็ลูกชายคันใหม่ไง
อ่
เอ
โอ
อ
า
้ย
ไป
เป็นได้ไหนล่ะพ่อเปื่อยบ่เอา
เห็นบ่
เอาอีกแล้ว
เห็นบ่
วันละถ้วยลงอีกแล้วข่อยวะ
แต่แต่เดี๋ยวแต่แต่ตัวข่อยตัวตัวข่อยเรียนน้ำรถแล้ว
อะ ก็ได้ลูกชาย
ลูกชายคันใหม่น้อง
ลูกชายคันใหม่เนาะ
น้องอ่ารวยพันล้าน
ใช่ รวยพันล้านน้องขนเงินขนทองอีก
รวยพันล้าน
เออนั่น
ขนเงินขนทองสอง
แมน
โอ้
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ย เคยไม่ได้ตัว
เจ็บเป็นยังไงบ้าง
จากแต่ข่อยเรียนน้ำรถแล้วแล้ว
พี่เข็มช็อกเลย ที่
บ่ชอบ
พี่เข็มช็อก
ที่ซอได้
เลยจังได
เลยอ่ะ
ลูกชาย
มาทายหยังก่อนมาทายเอาแต่เมียข่อยนี่ผู้เจ้า
เอา
เขา
ฮะ
หูเรื่อง
ช็อก
ดีใจกับบอส
ไปนี่
คือว่าถามว่าข่อยสิ
ด้วยนะครับ
เดี๋ยว
สงวนลิขสิทธิ์บ่ลิขสิทธิ์คือทายเอาท่าเอาแท้
เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วหูเรื่องป่ะนี่
เราบ่ฮู้เรื่อง
บอลมาหูดิ
มึงเรื่องเรื่องหยังอีก
ว่าอีกแล้ว
อ้าว
สอนุชได้
ซอยังไม่ได้บอก
ลูกชาย
ลูกชาย
เป็นแฟนกันมาจากข้างหลัง
เอา
อยู่น้ำกันจังไดบ่ฮู้
อยู่ต้องกันจังได้บ่ฮู้บัดนี้
เราบอกว่าหันในพวกผมยังตะลึงอยู่นี่
ดูโจงงเลย
เออ
ดีใจน้ำเด้อครับบอลครับ
ดีใจน้ำครับดีใจ
ขอแสดงความดีใจกับบอส
เบิดเอ็ดบังไทยได้บ่มันเบิดบังไทยแล้วบ่
มันจุ
เดี๋ยว นั่งจอบอยู่นี่ซ้ำ
เดี๋ยวนี้อุ้งยิงแต่งถ่ายอยู่ข้างในหูจะเข้าบ่ได้นะ
เราไม่ได้
เอาบ่ได้
เขาบ่ถึงก็เลย
บ่ได้
ไม่ใช่ใช่
มาดักเอาอยู่นี่บัดนี้พ่อซอยยาวออกมาเมีย
เดี๋ยวบ่ได้รักธรรมดาเลยเอิดออกมาเลยเด้
เอิ้นเอาเลย
เอิ้นเอาได้เอิ้นเอา
เอิดออกมาเลย
จอบอยู่บ่สั่นกับบ่รู้ตัวเออ
ซ้อซ้อออกมาแน่สงสงสาร
หูจะเข้าไปว่ามื้ออื่นเช้าข่อยหายใจบ่ทั่วท้องโดยวนี้ข่อยหายใจบ่ทั่วท้องเลย
นอนหลับบ่นอนบ่เลย
นั่น
บ่ได้นอนดอกมื้อนี้
บ่ได้นอน
เออ
ตัวนี้ข่อยหายใจบ่อิ่มเลยตัวนี้
นี
เป็นหยังอ่ะ
บอ่สโจหายใจไม่อิ่มเนี่ยบัดนี้แม่นบ่
เป็นหยังบาดนี่เออ นั่น
แม่นบ่
แม่นเอ้านั่น
แม่น
ทั้งตกใจได้ลูกชาย
ทั้งตกใจได้ลูกชายเออ
เออ ตกใจได้ลูกชายเลย
แม่นบ่ หัวข้อบอสโจหายใจไม่อิ่มติบัดนี้
สอนุชได้ลูกชาย สอนุชได้ลูกสอนุชได้ลูกชายบอสโจตกใจหายใจไม่อิ่มพุ่นนะ
โพด ตอนนี้เลยลาจองแล้วเด้อหัวคอนี่
เออ
พ่อ
เออ
เออ
โจหายใจบ่ทัน
เออ
หายใจบ่อิ่มหยังก็คือตื่นเต้นแหม
น่ะ
มันอีกบ่กี่ชั่วโมงเท่านั้นก็สิเก้าโมงเช้าแล้ว
นับถอยหลังเลย
น่ะ
นับถอยหลังแล้ว
ตื่นเต้นอีกเดี๋ยวนี้คิดว่ามาแรงมันสิมามีแล้วล่ะคิดว่านะ
เตรียมตัวไว้เลยรถ
แต่ว่ารุ่นวีว่าเฮ็ดจังได๋มันสิถึงหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวบ่
เนี่ย
แล้วคนสิเอาไปเล่นหลายบ่ร้านอาหารผับบาร์อิหยังเดียวบ่น้องพุ่นเด้
หนึ่งถึงสามต้องมา
เนาะ
หนึ่งถึงสามยังไงก็ต้องมา
เอ้าสันฮอดหนึ่งแม่นบ่มื้อนั้นเว้ากับผมบ่ลืมคำเว้าเด้
บ่ลืม
เนี่ยบ่ลืมบ่ลืม
รถแห่
แมน
เนี่ย
สอนนุชเล่าที่รถแห่แม่นบ่
แมนครับ
ครับ
อ้อมบ้านแพง
แมนครับ
อ่าครับ
บักเงาะแล้วอ้อมบ้านแพง
เนี่ย
แลนออมมันแพง
เอมมี่แต่งตัวเซ็กซี่ล้างรถสาวน้อย
ล่างรถแมน
น่ะ
ไป
แล้วหมู่เจ้าอีกอิหยังก่อ
เนี่ย
กัด
ผู้ละหาพัน
มือละหาพันเนี่ยจ้าง
เออผู้ละหาพันน่ะบ่
ฮอต
รถแห่เด้
ลืม
เพิ่มฮอตดีมาอีกหาพัน
นั่นน่ะ ห่วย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 เดี๋ยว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 
คนละหาพันสามคน
บ่เลี้ยตัวน้องเขาว่าดีเลี้ยตัวน้องเขาน้องเขาภาระใครใจหลายเออ
เอาดูตัว เดี๋ยว
ลินบ่ปรึกษาปัญหาสุขภาพ
เอาเคือมันอืออ่อนเนาะ
ตายบ่ขาลอยได้น้องกู
มืออื่นค่ะพี่น้อง
เพื่อเอออ่อนนะ
เดี๋ยว
อีบอยลองได้ไป
หยัง
เพลงอีบอยโจ
ได้
เอามันบ่ท่านว่างแผงอยู่
พวก
บู๊ยบ้าเถอะ
อีภาคนี่แหม
เออ
ต้องให้มันว่างแผงก่อนตัว
เอา พอดว
เดี๋ยีว ตอนนี้เนี่ยเพิ่นปล่อยแต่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 
เออ
แต่
แต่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 
แต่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 
เนี่ย
แต่
เนี่ย
บอดอกอีพ่อ
เนี่ย
อีพ่อนั่นข้าจะถ่ายคลิป
เอา
นั่น
อีพ่อต้องร้องได้เด้สักท่อนหนึ่ง
งานเข่าตัว
หางานให้กูอีกแล้ว
มาแน่นอนครับหนึ่งถึงสามยังไงก็มา
เนี่ย
ใช่
เพราะว่าการันตีแล้ว
เออ
มันเป็นเพลงที่
เนี่ย
สนุก
สนาน
โอ้ยเบาหรอคนลุก
นั่น
ไม่ยังอ่ะ
คอยหัวจนแต่เพจนแต่คืนที่แหลกจนจบ
เป็นวีดีพร้อมเลย
เอ็มวีที่พร้อม
แมน
นี่คือการันตีเลยเพราะว่า
เอ็มบีเนี่ย
ปาสิเดินทางแล้วมันดีบ่ทัน
เบิ่งมาแล้ว
ไม่ใช่บ้านเนี่ย
เบิ่งมาแล้ว
โอ้โอ้
ไปแสดง
โอ
เราเป็นคอนเสิร์ต้ตัว
คอนเสิร์ต
ไป
แล้วมันท่านแดดนั่นเด้น่ะ
เมื่อนี้ไหม
ไปสกนค
สกลนครหุ่นไหม
แล้วเขียนแล้วเสื้อไผ่แล้วอย่างนั้นก่อน
โอ้
เสื้อไผ่ลูกไส้ไหม
ซีเรียส
ที่เรียนแล้วตื่นเต้น
เราเครียด เราบ่ฮู้
เพราะว่า
เอา
เรา
ซ้อก็บ่บอกเรา
อย่าอย่าขืนหัวคือกันเด้ออย่า
เรานอน
เจ้าสิขึ้นว่างใด
ผาดหัวเขา
ไปคอยจองเอาดิ
ไปจะขึ้นว่า
เอา
ซ้อดีใจได้ลูกชาย
เนี่ย
เออ อันนี้ก็
รู้กี่คืน
เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดดิเอา
บอสหายใจไม่ทั่วท้องเพราะว่าซ้อมี
ไม่อิ่มอ้าว
โอ้โอ้ก็สิเหงาแท้
ลูกชาย
ได้ลูกชาย
เอาเอา
เออได้ลูกชาย
เข้มเด้หามเฮ็ดคือกันเด้อ
คอมเมนต์การใช้และฮอตดี้มารวมกันพอสิ
บัว
โอ้
เอานี่เด้นี่
เอาอีนี่เด้อันนั้นอันนั้นแป๊บแป๊บเด้
นี่ลาป้อมแปม
อยากสิว่า จริงหรือแท้
คลิปนี้ไม่มีอะไร
คลิปนี้ไม่มีอะไร
เออ เอา
เออ
อันเก้าอันเดิมอ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก
เออ คลิปนี้ว่ามีอย่างค่ะพี่น้องค่ะพามาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆค่ะพอนะ
เออนั่นนั่น
แต่ว่าแต่ว่าหนึ่งหนึ่งแมลงได้หันจะได้เสียบุรหาพันแมันบอก
เอาตาก็แล้ววันนี้
เออ
พี่ลีติพี่
เอากระเบาเลยดิ
บ่อีหลีจังไดถ่ายคลิปอยู่ดีๆก็ดึงเข้าไปร่วมโครงการคนละครึ่งเนาะ
ไม่เดี๋ยวมี FC เพื่อนช่วยอยู่
เออ นั่น
ไม่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่า
ค่ะสู้ว่าขันมากกว่าสองหมื่นเรากับบ่ได้เรากับบ่ได้อันนี้
อืม
FC อันจ้างซอย
แนน
ครับ
นะ
แต่เขาบ่จ้างเด้
คันว่าบ่จ้างก็เข็มกับเข็มกับการใช้นี่แหละผู้ละครึ่ง
เสียวเองติ
เออ
บอแม่หนังดอกอ้ายอ้ายลาน่ะแล้วถ่ายคลิปเก่งเด้
บ่ซีเรียส
เนี่ย
แต่เงินตีกระเป๋าเราไม่จักบาทเห็นไหม
เป็นหยังอ่ะ
เอาไปใส่พอไม่ได้ไปใส่
อีหยัง
เงินมันบ่รับมุกหลายเลย
มาแต่ละดอกเลยทั้งงงงเลยเดี๋ยวนี้
เอาลูกสาวแล้วไปลูกสาวแล้วไปซอกเขาไปเขา
เออ
สุดเลย
ไปในแต่ซอกมันมันห่อน
มันห่อนครับมันห่อนสอบ
ซอร้อนมันร้อน
พอแล้วบ่
พอแล้วพอแล้วไป
ครับผม
พอแล้วบ่ไรแล้ว
ซอ
ครับผม
เป็นบ่
ซอซอเข้าไปข้างในได้
เชิญครับ
ว้า
แล้วมันร้อน
เชิญครับ
ว้าว้าว้า
เอาโอเคกันสั่น
เดี๋ยวบอสจะว่านู่นนี่นั่นอีก
เจาะเจาะ เดี๋ยวเจ้าสิแล่นลัดอุ๋งอิงแม่นว่าเพิ่นสิแล่นลัดอุ๋งอิงนะหั่น
เอาไปรอดักอีหลาอยู่ข้างนอก
ไปไปไป
ไปไปลัดอุ๋งอิงไปลัดไป
ไปไปดักอีหลาอยู่ทางคุณ
ไปไปพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองนาทีเดี๋ยวจะไปพร้อมกัน
ถึงมาสองนาทีอีหยังอ่อนมัน
ไปแล้วครับพี่น้อง
ปรากฏว่าบ่ได้โอ้บ่ได้
เอาบ่ไปน้ำหมูติ
บัวโทรศัพท์เต็มอีกแล้ว
โอ้ยเนาะไปแล้วบัด
โอนละเด้อแปดสิบบาท
โอ้ยพี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้ย
โอ้ยอย่าว่าอีหลาเขาอีนี่
ไปแล้ว
ไปเป็นยี่หลานแน่
บอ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 
ไปเป็นยี่หลานเนี่ยจ้ะ
โอ้
อีหลาลูกกก
เออ
โอ้มือนี่เพิ่น
เขาคือตัวเขาออก
โนก็สิบแปดปีนึง
ฮะ
นะ
โอ้ยเพิ่นขึ้นรถแล้ว
พูด
บอวันนั้นได้ออกมาเพิ่นเปลี่ยนผ้าอยู่
เออ
ปาดมือนี่รถ
พอดีพอดี
พอไปเก็บก่อนจ้ะ
โอ้ยอีหล่า
พอดีขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
รถใหม่เลยมัน
อันเสียนุ่นว่า
ขึ้นแล้ว
ตุ๊ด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 
เดี๋ยว
ตุ๊ดตุ๊ด
ผู้จัดการว่าเตรียมซุป
จะพาข่อยน้ำหาหยังก็ได้
เอ่อ
ล่างรถใหม่ตัวนี้ไหม
เอาก็ท่านพ่อแปดนาที
โอ้
โอ้ล้างไม่แล้วเนาะรถเรารถ
เอาก็ท่านพ่อแปดนาที
ปาดทั่ว
เออ
นี่เนาะ
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
มืออื่นเนี่ยมืออื่นเพิ่นสิไปเฮ็ดบ่หม่องเดียวกับเฮาหั่น
เตี้ย
อื้อซั่นตัว
เบ้าอีหลีตินี่
อื้อนั่นแหละนั่นตัว
อีหลีบ่เดียว สิไปเฮ็ดอีหลีบ่
เฮ็ดแบบไหนเฮ็ดแบบไหนแบบกูไม่ใช่หรือเปล่า
แม่นแม่นเออ
อ่า อ่าขอโทษนะครับ ช่องช่องนี้ผมไม่อนุญาตนะครับ เพราะว่าทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับผม
เบ้ ย เบ้
เออไปหยังอ่ะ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 
เสียเรื่องอะไร เสียเรื่องอะไร
ไม่ทำให้ผมทำให้ผมเสียผลประโยชน์ครับ ช่องนี้
เอ อ
ไม่เอาครับ
เดี๋ยว
คลิปนี้ไม่ถ่าย
เพิ่นเพิ่นบ่ท่านเฮาอะนะเพิ่นบ่ท่านเฮานะ
ถึงล่มก่อนติเขาล่มก่อนติ
เออ
โอ้ย
โอ้พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดี
คลิปนี้ทำให้ผมเสียผลประโยชน์ครับ
แม่นแล้วเจ้าของอันค่าแต่มาดอยู่บ่ทายเนาะ
เออ เออ
เออสั่นตัว
คันว่าได้เป็นผู้จัดการก็มาดจนลืมถ่ายคลิป
เออ มัด
เออ
มัด
เออ
ถ่ายบ่ได้
เป็นหยัง
ไปยังอ่ะ
บ่ได้สองนาทีแล้วแม่แม่
เออนั่นตัวก็คือบ่ฝากกล้องเล่าซะนะ
จังไทยจังไทยอยู่หั่น
เออ
เออ
เออเถียไปไทยยามใดยามเจ้าไปนอนติ
เออ
เออ
ยามนอนก็ลักทายลาตัว
ตายแล้วยามเพิ่นนอนทั้งรถนี่ผู้ใดสิมาเบิ่งอย่างนอน
เออ
เออ
นอนจังซี่แหม
เออ
เออ
นายอีหลี
คือต้องศูนย์
ซอ คลิปนี้
หลาย
คอนคอนเทนต์ไลฟ์ขนาดคลิปนี้
หลายอีหลี
เออจักข่อยจะออนได้ยังไง
แต่ว่าเฮาของเฮาของเฮาเอาเอาแหลกเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งนาทีเพิ่นเพิ่นได้
เออ
เออ
จัดนาทีแล้ว
อ่ะของเฮาเอาแหลกเด้อ
เออเออ
เจ้า
เออ
ตกลงกันเด้อ
จะเอาหยัง
เอา
เอา
เอาตัวเอาหยัง
ซอดีใจได้ลูกชาย
ตัวเอาตัวเอาบอสหายใจบ่ทั่วท้องบ่
อ่าอ่าครับครับ
เออ
ล่าสุดมาเดี่ยวหักหลังบอสครับผม
เอออุ้ย
บัวมาเดี๋ยวหักหลังบอส โอ้เอาเอาเอา
สุดยอดอีหลี
พี่น้องครับ
สุดยอดอีหลีเพื่อนตูสุดยอดอีหลี
เดี๋ยว
ฮะ
มีแต่คอนเทนต์ซี
เออ
มีแต่มีแต่ที่ลอยทั่วโลกข่อยเบิดเลยซีคอนเทนต์กันนี่
สาม
เออผู้จัดการตาย
เอาพอ
มาเดียวหักหลังบอส
แน่
ไปพี่น้อง
เจอ
เอาไป
เข้าบัดนี้
กันคลิปหน้าครับผม
จบกันครับ
คลิปเนี่ยพ่อทำนี่แหละครับ
เจอกันคลิปหน้า
อ๋อ
เอาละไปก่อนเด้อ
ครับ
สวัสดีครับผม
ทำนี่ละไปละไปละ
ลงกูลงมาเลย
ลงมาบ่บัดนี้
โอ้ยทำนี่แหละครับอุ้งยิงบ้านละครับพี่น้องครับพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับอยู่ดีเมียสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องครับ วันที่ยี่สิบสามครับเปิดวงครับมืออื่นปล่อยเพลงครับผมสวัสดีครับผม
นั่น
โอ้ย